ยาคุมฉุกเฉิน ยาคุมรายเดือน ต่างกันอย่างไร เบื้องหลังตัวยา Ep.2 ยาคุมฉุกเฉินเป็นยาฮอร์โมนขนาดสูง ใช้เพื่อลดโอกาสตั้งครรภ์ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น เช่น ถุงยางอนามัยรั่วแตก ห่วงอนามัยหลุด นับระยะปลอดภัยผิด ลืมกินยาคุมกำเนิดเกิน 3 วัน ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด 75-85% ไม่สามารถใช้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และไม่สามารถใช้ทำแท้งได้ ตัวยาคือ เลโวนอร์เจสเตรล ในไทยจัดเป็นยาอันตราย มีจำหน่ายด้วยกัน 2 แบบ ได้แก่ แบบ 1 เม็ด ขนาดยา 1,500 ไมโครกรัม แบบ 2 เม็ด ขนาดยาเม็ดละ 750 ไมโครกรัม ราคาประมาณ 40-100 บาทต่อกล่อง วิธีกิน แบบ 1 เม็ด กินทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์ไม่เกิน 72 ชั่วโมง แนะนำให้กินให้เร็วที่สุดภายใน 12 ชั่วโมงแรก แบบ 2 เม็ด กินเม็ดที่ 1 ทันที เว้น 12 ชั่วโมง แล้วค่อยกินเม็ดที่ 2 อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อย ได้แก่ ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน คัดตึงเต้านม รอบเดือนคลาดเคลื่อน ตกขาวอาจมีสีน้ำตาลปน อาการข้างเคียงที่น่ากังวลควรรีบพบแพทย์ ได้แก่ มีเลือดออกกะปริบกะปรอย มาไม่หยุด มาๆหายๆ ที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ปวดท้องช่วงล่าง ปวดจนตัวงอ ที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ประจำเดือนมาเยอะเกินไปหรือมาหลายวันติดต่อกันจนร่างกายอ่อนเพลีย ข้อควรระวัง ไม่ควรกินยาคุมฉุกเฉินเกิน 2 ครั้งต่อเดือน เพราะอาจทำให้สมดุลฮอร์โมนแปรปรวน การกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มความเสี่ยงการตั้งครรภ์นอกมดลูก จบไปแล้วกับยาคุมฉุกเฉิน ต่อไปเป็นยาคุมแบบรายเดือน ยาคุมกำเนิดแบบรายเดือน เป็นยาฮอร์โมนขนาดพอเหมาะ มีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด 90-95% เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการคุมกำเนิดเป็นประจำ หรือต้องการให้รอบเดือนมาเป็นปกติ ยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนแบ่งได้เป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มฮอร์โมนเดี่ยว และกลุ่มฮอร์โมนรวม ซึ่งต่อจากนี้จะเป็นการพูดถึงกลุ่มฮอร์โมนรวม เนื่องจากเป็นที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบัน ยาคุมกำเนิดรายเดือนกลุ่มฮอร์โมนรวม ในไทยจัดเป็นยาอันตราย มีจำหน่ายด้วยกัน 2 แบบ ได้แก่ แบบ 21 เม็ด เป็นตัวยาทั้งหมด 21 เม็ด ทุกเม็ดมีฮอร์โมนเท่ากัน และแบบ 28 เม็ด เป็นตัวยาทั้งหมด 21 เม็ด บวกกับเม็ดแป้งหรือวิตามินทั้งหมด 7 เม็ด โดยที่เม็ดที่เป็นตัวยาจะมีฮอร์โมนเท่ากันทุกเม็ด เช่นเดียวกับแบบแรก ราคาประมาณ 100-500 บาทต่อกล่อง วิธีกิน สำหรับการเริ่มกินครั้งแรก ทั้งแบบ 21 เม็ดและ 28 เม็ด ใช้หลักการเดียวกันคือ กินยาคุมเม็ดแรกในวันแรกที่มีประจำเดือนหรือไม่เกินวันที่ 5 ให้กินยาตรงเวลาทุกวัน ไม่ควรลืมกินยา โดยที่แบบ 21 เม็ด กินต่อเนื่องจนครบ 21 เม็ดหรือหมดแผง จากนั้นเว้นระยะเวลา 7 วัน ค่อยเริ่มแผงใหม่ ประจำเดือนจะมาในช่วงที่เว้นยา 7 วัน แบบ 28 เม็ด กินยาต่อเนื่องจนครบ 28 เม็ดหรือหมดแผง ไม่ต้องเว้นยา สามารถเริ่มแผงใหม่ได้เลย ประจำเดือนจะมาในช่วงที่กินเม็ดแป้ง อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยได้แก่ ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน หงุดหงิดง่าย คัดหน้าอก มีเลือดออกกะปริบกะปรอย อาการเหล่านี้จะดีขึ้นหรือหายไปเอง เมื่อกินยาไปแล้ว 2-3 เดือน หากอาการดังกล่าวไม่ดีขึ้นหรือรุนแรงกว่าเดิม ควรรีบพบแพทย์ ผลข้างเคียงที่รุนแรงแต่พบได้น้อย ได้แก่ ลิ่มเลือดอุดตัน ก้อนเนื้อที่เต้านม หรือมะเร็งเต้านม อาการเหล่านี้มักพบในผู้ที่ใช้ยามานานกว่า 5-10 ปี จบไปแล้วกับยาคุมแบบรายเดือน จะเห็นได้ว่ายาคุมฉุกเฉินและยาคุมแบบรายเดือนมีความแตกต่างกันในหลายประเด็น ทั้งในข้อบ่งใช้ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิด ราคา ความปลอดภัยในการใช้ยา ดังนั้นการเลือกใช้ยาคุมทุกประเภท ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ทุกครั้ง วันนี้เบื้องหลังตัวยาขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ